ครับผม สวัสดีครับ พบกับพวกเราอีกครั้งจากรายการ Denland วันนี้เป็นตอนที่ 6 แล้วที่เราได้มาถ่ายทำหลังจากที่สถานการณ์โควิดนั้น
ดีขึ้น
ดีขึ้นนะครับผม
ตามลำดับ
ใช่และตอนนี้เราอยู่กันที่
ฟันคาเฟ่ครับ
Fun Café นะครับผมจะอ่านว่าฟันจะอ่านว่าฝันเรียกได้สองอย่างครับเป็นคาเฟ่แห่งความฝันครับพี่ตูน
ยังไงเอ่ย
นี่เลยครับผมมีเมนูอย่างหนึ่งนะครับมีเมนูที่เราสามารถ ตกแต่งหน้าเมนูได้นะครับ อย่างเช่นเรามีสีใช่ไหมครับ เรามีสีเราก็สามารถตัดสีแล้วก็เป็นสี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 ได้
ก็คือสีวาดเค้ก
ใช่สีวาดเค้ก้
โอ เป็นสีที่แบบก็คือทำมาจากครีม
ใช่สีทำมาจากครีมนะครับจริงๆก็เห็นหลายร้านเห็นหลายที่รีวิวกันแล้วและเราจะมารีวิวในฉบับของ
อ๋อ
Denland
อ่าฮะ
เราจะมาดูว่ารีวิวเป็นแบบไหน
อันนี้คือหน้าร้านนะครับร้านจะอยู่ตรงถนนมหาพฤฒารามนะฮะใกล้ๆกับวัดมหาพฤฒารามนะใกล้ๆ MRT หัวลำโพงก็เดินเข้ามาประมาณ500 เมตร ถ้านั่งรถเมล์ก็สาย1สาย75ถึงป้ายตรงนี้ได้เลยครับ
ใช่ ถูกต้อง
อันนี้ร้านคาเฟ่นะครับเห็นว่าเป็นฟันฟันฝันฝันอันนี้ไม่ใช่ คลินิกทันตกรรมนะครับผมดูภายนอกอาจจะคล้ายๆแต่จริงๆเป็นร้านเบเกอรี่นะครับเป็นร้านคาเฟ่นะ
ไปบูลลี่เขา โอเคนะครับถ้างั้นเรา
ถ้าบรรยากาศข้างในมันจะเป็นยังไงก็
ไปชมกันเลยครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ในฝันคาเฟ่แล้วตอนนี้เราได้เมนูนี้มาเราขี้เกียจตั้งกล้องเราใช้กล้องอีกเครื่องหนึ่งนะครับ
คุณผู้ชมอยากเห็นใช่ไหมมาเดี๋ยวให้ดูเลย
ให้ดู
อันนี้เป็นมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษอะแต่เรียกง่ายๆว่าเป็นเค้กช็อกโกแลตแล้วกัน แล้วก็อันนี้จะเป็นรวมผลไม้เค้กผลไม้รวมก็จะมี
Signature อันนี้ signature
signature ก็จะมี passion คือเสาวรสเนาะแล้วก็มี lime ที่เป็นมะนาวแล้วอีกอันนึงน่าจะเป็นสตรอเบอรี่
ลามมะนาว สตรอเบอรี่ใช่
หรือไม่ก็อะไรที่เป็นเบอร์รี่สักอย่างอาจจะราสเบอร์รี่อะไร
อะไรนะอะไรเบอร์รี่อะไรครับ
ไมสมาร์ทเบอร์รี่มั้งคะอุ้ยเขาไม่ได้ขาย
จะมาวาดรูปกันนะครับแล้วจะให้พี่ตูนถือ
เค้กที่นี่ก็คือมีแบบความสามารถก็คือพิเศษจากที่อื่นก็คือสามารถวาดได้ อันนี้คือจานสีนะฮะ
ใช่ จานสีมันเป็นครีม
อ๋อมันเป็นครีมก็คือแบบเราสามารถไประบายได้เลยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น
ใช่ระบายได้ เกลือ sea salt
sea salt หรือดอกเกลือนั่นแหละแบบเขาก็บอกว่าโรยแบบตกแต่งอย่างเงี้ยมันจะ
ใช่
นอกจากจะทำให้สวยงามแล้วว่าเวลารับประทานเข้าไปมันจะตัดความเปรี้ยวของผลไม้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ใช่
มันเป็นเค้กผลไม้เงี้ยบางทีมันมีความแบบเป็นผลไม้ของมันอยู่มันก็จะเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้องครับผม ใช่ใช่
เนี่ยนี่เนี่ยสามเปรี้ยวเลยเนี่ยสตรอเบอรี่เลมอน
สับปะรดอันนี้
สามเปรี้ยวเลย
ผมไม่คิดว่ามันมีด้วยก็คือนี่มันมีเค้กช็อกโกแลตนะครับผม นะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาวาดรูปกันนะว่ารูปแต่ละคนเป็นยังไงนะซึ่งวันนี้ใครรับหน้าที่วาดรูปครับ
น้องซันเดย์
นี่น้องสั่งวาดรูปแล้วก็ผมวาดรูปนะครับผม
ก็ช่วยๆกันแหละจริงๆ
ช่วยๆกันใช่เราช่วยๆกันนะซึ่งผมวาดรูปช็อกโกแลต
นี่ มีผู้กันนะครับ
ใช่
ผมนี่มีประสบ
นี่เฮ้ยอันนี้ของผม
ผมเนี่ยมีประสบการณ์วาดรูปมาก่อนเพราะว่าผมเคยเรียนศิลปะสมัยอยู่ป
ปไหนครับ
.3 ครับ
ป .3
เรียนกับอาจารย์สังคมทองมี
ทุกคนเคยเรียนศิลปะ ทุกคนยังไงก็เคยเรียนศิลปะ
ทุกคนเคยเรียนศิลปะครับศิลปะไม่มีถูกผิดครับ
ใช่นั่นแหละครับโอเคครับเดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะวาดก่อนแล้วจะเป็นไงครับว่ารูปแต่ละเค้กสองก้อนนี้
จะออกหน้าตาเป็นแบบไหน
จะออกหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราจะวาดอะไรกันดีเนี่ย
ก็น่าดิ
พี่ตูนคิดว่าเราจะวาดอะไรกันดี
เธอจะว่าอะไรจ๊ะ
วาดรูปง่ายๆเพราะผมไม่เก่งวาดรูปเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้ผมก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายอะไรนี่เฮ้ยซันถ่ายเป็ดไหมวาดเป็ดไหม
ไหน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 เป็ดแบบไหน
ถือว่า ฉันวาดเป็ดออกมาน่าจะเป็นก้อน
<laughs>
เดี๋ยวเป็ด
รูปน่ารักน่ารัก
วาดอะไรดี
ฉันนึกออกแล้ว
วาดอะไร
ฉันเป็นคนไทย คนไทยแปลว่าอิสระฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกค่ะนี่ไง
เขียนว่าธงชาติไทยนะ
แดงขาวน้ำเงินเนี่ย
เออวาดเนี่ย
เออ
โอ้โห
ธงชาติไทยเป็นไงอะ
เอ้า
แดงขาวน้ำเงิน
ถามนะมึงถามนะมึงเป็นคนไทยหรือเปล่ามึงเป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นคนไทยหรือเปล่า
เป็นไงบ้างฮะเหมือนทาลิปสติกเหมือนกันนะเนี่ย
มันลอกอะ มันลอก นี่
เออสวย
สวยเหรอ มันสวยใช่ไหม
สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่เท่ากับ
เออนั่นแหละ
<laughs>
มัน
สภาพ
แล้วนี่อะไรเนี่ยอันนี้ประเทศอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อีกนิดนึงนี่คือลาวแล้วนะเนี่ย
ยอมรับ
ได้แค่นี้อ่ะเอาผสมสีเข้าไปเลยแล้วกัน
เนี่ยแล้วซันแล้ว
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นธงชาติเมืองทิพย์นะฮะพระมหาเทวีเจ้าที่อยู่
เนี่ย
นี่เราว่าสควิดเกมดีกว่า
สมมุติว่าเราจะเปลี่ยนสีนะครับเราทำไงนะครับสีนะเวลาวาดปกติต้องใช้พู่กันจุ่มๆใช่ไหมอันนี้ทำงี้ครับ
คือผู้กันนี้เองใช้ไปคนเดียวแล้วคนอื่นเขาไม่ใช้ละเพราะว่าแล้วกินกันยังไงอ่ะแล้วเดี๋ยวคนก็มาปาดอันนี้มาปาดกันทีเนี้ยงั้นบอลมึงเอาไปกินทั้งหมด
ใช่ และซัน
โอ้ยมันไม่เป็นสีแล้วช่างมันเถอะ
เลย
อันนี้สีน้ำเงินนะครับนี่
กลม
Where is สุขาอนามัย <laughs> เนี่ยเหมือนมึงเอาที่มึงอมไว้เนี่ยมาทาหน้าแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มันกลมได้แค่นั้นแหละ
ช่วงนี้ต้องรักษากันนิดนึงนะฮะความสะอาด
ใช่
อย่างนี้น้องๆหนูๆทั้งหลายอย่างนี้ไม่ควรทำตามนะลูก
ใช่อย่าทำตามนะลูกถามว่าทำไมเราทำมันคือการแสดงมันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
มันวาดอะไรเนี่ย มันวาดอะไรเนี่ย
หนังไงเพิ่งดูจบ
ตอนนี้มันเริ่มเละแล้วอ่ะ
เติม
<laughs> มันเริ่มเละแล้วทุกคน
เฮ้ยไม่เธอยังสวยเว้ยถ้าอันนั้นบอกเละเนี่ยมันบอกว่าอันนี้เละแล้วมึงดูอันนี้ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้
ใช่
สีน้ำเงิน
นะคะ
จินตนาการ
ผสมสีเหลืองเท่ากับ
สีเขียว
เท่ากับ เขียว
เขียวสวยมากเลยสีเหมือนรถขยะหน้าบ้านกูเลย
สีน้ำเงิน
รถขยะจากเทศบาล
สีน้ำเงินกลับเลยนะนี่ครับนี่นะครับท่านผู้ชมสมมุติถ้าคุณจะเปลี่ยนสีนะครับนี่สีน้ำเงินใช่ไหม
จินนะ
ก็ตักไว้แล้วก็วางไว้ตรงนี้แล้วก็เหลืองตัก
อืมใช่ครับเขามีจานสีมาหลายช่องใช้ให้เป็นประโยชน์
ไม่แล้วตักเหมือนกลัวสีหมดแล้วดูดิ
บอกคนทำไมมันดูแปลกๆวะ
เอ้ยอันนี้ผสมสวยกว่า
นี่อันนี้สีเขียวนะครับเรามาวาดข้างๆนี่เรามาระบายข้าง
เออใช่เพราะสีเขียวเป็นสีของกรุงเทพมหานครนั่นเองนะฮะผม
แล้วฝั่งคาเฟ่ก็อยู่ในกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร
นี่ไง
อันนี้อะไรแล้วเนี่ยอันนี้อะไรอ่ะเหมือนเรือใบเหมือนกันนะเนี่ยเรือใบบนน้ำคลองแสนแสบอ่ะเนี่ย
เรือใบบนกองแสนแสบ
จินตนาการสำคัญของความรู้
ใช่จินตนาการสังคมกับความรู้ท่านผู้ชม
จริง
อ่ะเอาสีขาวปกปิดซะ
สีขาวปกปิดแม่งเลย
ฉันนึกถึงนี่เลยอ่ะเคยไปแบบร้านไอติมสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยที่แบบว่าเขาจะมีแบบสมุดระบายสีมาให้เด็กวาดอย่างเงี้ยเด็กอนุบาลกำลังวาดระหว่างรอไอติมเออนั่นแหละ
สเวนเซ่นเหรอ
นี่ สีแดง สีแดงสีน้ำเงินเท่ากับ
สีม่วง
สีม่วงอ่ะเราผสมมันออกเหมือนขี้ว่ะ อ่ะโอเคนะครับเราวาดกัน มาต่อเรามาเติมตรงนี้ต่อ
น่าจะเป็นม่วงหลอยมากกว่าเซนเซอร์ครับคุณผู้ชมเซนเซอร์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มันเริ่มเละขึ้นแล้วว่ะ
ไม่อันนี้ในถ้าบอกอันเนี้ยเละอันนี้ก็ยังบอกว่าเละอ่ะแล้วมึงดูเนี่ย เอ้ยว่าแบบมันมีติอวกาศเนี่ยสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มันเป็นอย่างนี้เนี่ยใครเคยไปพิพิธภัณฑ์ช้างเอราวัณอ่ะ
แดงสีนั้น อืม
ตรงที่ชั้นดาวดึงส์อ่ะที่อยู่ในหัวช้างอ่ะที่ข้างในจะเป็นสถานของรูปปางลีลาอย่างเงี้ยเนี่ยสีฝาผนังสีแบบจิตรกรรมอ่ะคล้ายๆอย่างนี้เลย
อ่า อืม เหรอโอ้โห
มีความแบบอวกาศนิดๆน่ะ
อวกาศนี่นะครับท่านผู้ชมนี่สีชมพูสีชมพูทุกคน นี่สีชมพูปั๊บเรามา
สีสวยนะอันนี้ถ้าทาปากน่าจะสวย
ทาปากเอาทาปาก
ไม่เอาอ่ะ
นี่ทาปากนี่
เดี๋ยวหวานขึ้นตา
ทาปากทาปากไม่ใช่ไม่ได้ไม่ทาล้อเล่นนะท่านผู้ชม ปึ๊บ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 
หวานปากเป็นคนปากหวานนะเราอ่ะ
เป็นคนปากหวานมากปากหวานจนมดขึ้นนะครับผม
อืมปากหวานก้นเปรี้ยวอยู่
นี่คือผลงานที่แบบว่า หาทำมากนะครับท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ยังไม่เสร็จนะอันไหนที่มีขาวๆเราจะวาดแม่งให้หมดเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
มีอะไร
ให้คุ้มกับที่เขาให้สีมา
เราได้สีน้ำเงินเยอะมาก เดี๋ยวเราทำสีฟ้ากัน
มีความเป็นท้องฟ้าเออทำไมเราไม่ผสมสีอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะกูลืมไปเลยแม่สี
อ๋อต้องมีเขาให้ผสมสีเหรอ
ขั้นพื้นฐานอะ ความรู้หายไปไหน
เขามีให้ผสมสีเอาจริงนะผมก็ลืม
แม่สีมีกี่สีนะลืมแล้วเด็กๆเนี่ย
3 สี
ใช่สีอะไรบ้าง
แดงเหลืองน้ำเงิน
เออ
มีม่วงนะม่วงนะอันนี้ม่วงเลย
เฮ้ยอันนี้มีความสวยอันนี้มีความเหมือนเมืองบาดาลอย่างเงี้ยเขียวชั้นเขียวชั้นน้ำลึกอย่างเงี้ย
โอ้
ยังมีความเป็นตะไคร่น้ำอยู่ข้างบน มองแบบทัศนศิลป์
กลายเป็นว่าสวยซะงั้นนะครับท่านผู้ชม
อันนี้หลุดจากความเป็นดาวดึงส์ไปแล้วตอนนี้อันนี้น่าจะนรกแล้วเพราะว่ามีความออกแดงๆเหลืองแดงเท่ากับส้ม มันส้มแบบแดงชาดอะ
มันส้มแดงอ่ะมันส้มแดง
แดงชาดสีแสดอะ
เออมันก็สวยดีนะถ้าเรา
แล้วส่งสิ่ง
พอเพลงเงียบทุกคนครับพอเพลงเงียบ
ก็เลยต้องเอาเพลงมากลบเสียงพวกเราไงเออก็เลยต้องเอาเพลง
เออใช่ พอเพลงเงียบพวกแกรู้สึกว่าเอ้ยพวกเราก็พูดดังเหมือนกันเนี่ยรู้สึกว่าเกรงใจมากเลย
ใช่เราต้องพูดสู้กับเสียงเพลงไงเอองานนักคลิปเราจะติดลิขสิทธิ์เพลง
เราต้องพูดเสียงเพลง เดี๋ยวเพลงเราจะติดลิขสิทธิ์นะครับผม
สีสุดท้ายนะครับสีสุดท้ายเราสีอะไรดีอะเรา
สีสุดท้ายอะไรมีแต่แสงสุดท้าย ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้เหลืองกับขาวก็จะเป็นสีนวลไงสีพระจันทร์น่ะ
ในคืนที่ฟ้าฉันไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ สีพระจันทร์
บ้านโนเขาไม่รู้มีจินตนาการกันเนาะ
ฮะ
ก็บอกแล้วไงว่าฉันเรียนศิลปะกับอาจารย์สังคมทองมีมา คิดถึงมากเลยตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ไหน
เขาอยู่ไหนอะ
ไม่รู้
เราไม่รู้นี่นะครับ
ก็คือเรียนตั้งแต่ปี51 52จนโรงเรียนที่เรียนอ่ะปิดไปแล้วอ่ะ
โอ้โห
สถาบันอ่ะ
เอาละครับเสร็จเรียบร้อย เสร็จแล้วนี่คือผลงานของเด็กชายณัฐพัฒน์รอดทิพย์นะครับ
เห็นมีความแบบคนไทยธงชาติไทยนั่น
คนไทย อยากย้ายประเทศนะครับ
อยู่ไหนไปอยู่เมืองทิพย์ไปอยู่กับพระมหาเทวีเจ้าไอ้ย่ามีความตกแต่งอาหารเอ้ยเริ่มสวยแล้ว
ใช่ไปอยู่ โอ้โห เริ่มสวยแล้ว เริ่มสวยจริง
นี่เธอลืมเขาให้เกลือมาโรยด้วยอ่ะ
ใช่เขาให้เกลือมาโรย
มีความแบบ โอ้ยฝนดาวตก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 นี่พอมันเป็น
ฝนดาวตก
texture อย่างเงี้ย มันไม่เหมือน sea salt นะ มันเหมือนพริกป่น
ผู้ชม
สวยแบบพอดีพอดีเดี๋ยวสวยมากไปเดี๋ยวกินไม่ลง
ใช่ นี่นะครับผมนี่คือผลงานของผมเองนะครับของผมนี่เป็นแบบนี้
อ่าฮะ สวยงามเป็นธงชาติไทยเนาะ
ไม่รู้วาดอะไรเราก็วาดเป็นธงชาติไทยก่อนนะครับผมมันง่ายดี
เพราะว่าเราเป็น
คนไทย
คนไทยแปลว่า
อิสระ
ฉันไม่ยอมไปเป็นทาสคุณหรอกนะวลีเด็ดแม่สีตาง
วลีเด่นแม่สิตา
จินตนาการ
โอ้จินตนาการสำคัญกว่าความรู้โอเค
หลังซันยังคงสนุกกับการวาดนะครับ
สนุกกับการวาด
ตอนนี้ดูไม่ออกแล้วว่ารูปอะไรเป็นอะไรเนี่ย อันนี้รูปคนครับถ้าใครเคยดู Thailand Got Talent Season 2คุณจะรู้ดีจะมีคนหนึ่งมาวาดรูปเนี้ย แล้วเขาก็เอาสีนะครับราดตัว
ปอน ดู นี่เรามาดูผลงานกันว่าจานสีของแต่ละคนดูนะครับนี่ของผมเองสวย
สวยงาม
สวยงามนี่อะไร
อันนี้แหละศิลปินตัวจริงมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยแหละศิลปิน
ของเราก็สวย
สวยสวยสวยเนี้ยสวยยังมีความแบบวิจิตร
สวยจริง วิจิตรเรียบร้อยอะไรอย่างนี้นะ
อ่าฮะ
จานสีไม่ตรงกับนิสัยนะครับท่านผู้ชมนะ
เขาบอกศิลปะบ่งบอกนิสัยได้
ซกมก
ซบมก
โอเค
ก็สังเกตดีๆเดี๋ยวศิลปินแต่เวลาติดๆอย่างเงี้ยบางคนก็จะแบบปล่อยแบบผมยาว
โอเคเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่าเป็นยังไง
โอเค
เราจะมาลองชิมกันนะครับว่าเป็นยังไง
สดชื่นก็คือถ้าเก็บมากินแบบโดนตัวเค้กมันจะเปรี้ยวไงผลไม้แท้ต้องกินเกลือมันจะตัดแล้วมันจะลงตัวมันจะกลมกล่อม
ก็อร่อยดี
อร่อยอร่อยกินแล้วสดชื่นไม่เลี่ยนปกติผมเนี่ยถ้ากินแบบมื้อกินเค้กมื้อแรกๆผมจะเป็นคนที่เลี่ยนง่ายก็แบบก็เลยแต่พอกินอันเนี้ยผมรู้สึกว่าเออสดชื่นมากเลยเป็นไงบ้างรีวิวซิ สดชื่นสดชื่นกระปี้กระเป๋ากระปี้กระเป๋า อันนี้ช็อกโกแลตนะครับเดี๋ยวเรามาลองช็อกโกแลตกันบ้างดีกว่า
เรามาลองทานกันเลยนะครับ
เดี๋ยวฉันจะทานข้างล่างเพราะว่าฉันเห็นคุณทาอะไรแต่ละอย่างข้างบนไปแล้วฉันกินไม่ลง
ผลงานมันสวยจนกินไม่ลงเลย
เปล่าครับก็คุณเล่นอมๆละลาอย่างนั้นช็อกโกแลตก็เข้มดีนะครับเป็นเกือบจะ dark chocolate แต่ว่ามันก็ไม่ได้ dark ขนาดนั้น
แนะนำอันนี้อร่อย
ใส่ช็อกโกแลตต้องลองมีความเป็นบราวนี่นิดๆนะแต่สำหรับผมอะผมว่าให้อันนี้ยืนหนึ่งอร่อยมากอันนี้ผมชอบอันนี้
สำหรับอันนี้ของช็อกโกแลตนะถ้าช็อกโกแลตนะใครที่แบบว่าไม่ค่อยชอบกินอ่ะแล้วแบบชอบช็อกโกแลตหวานๆนะชอบเลยอันนี้จะติดใจ
โรยเกลือก็จะเค็มๆหน่อยนะฮะ
นี่นะครับ เรามาลองกินกับเกลือดูนะครับ
แล้วมึงหาทำละหนึ่งหาทำละหนึ่งช็อกโกแลตกับเกลือ
เฮ้ยมันก็เข้านะเออเข้า
จริงอ่ะ ไห นลองมึงดิเขาอยู่เท่ากับ
เข้า เข้าอ่ะลองดูดิ
ลองเกลือแดงบ้างแล้วกันโรยเกลือแล้วนะครับ เอออร่อยอร่อยช็อกโกแลตกับเกลือ
อร่อย อืม
ช็อกโกแลต
ทีนี้กลับบ้านไปชงโอวัลตินนะมึงใส่เกลือแน่เลย
ครับคุณดีๆนะ
เค้กสามสีเค้กสามชั้น เดี๋ยวให้ดูหน้าตาอีกที
อร่อย อร่อยบอกเลยว่า ร้านนี้ฝันคาเฟ่นะคุณมาแล้วคุณไม่ผิดหวังแน่นอนมาก
เมนูน้ำเขาก็มีนะชากาแฟ
ได้เมนูน้ำเขาก็มีวันนี้มีมุมนู้นอ่ะนี่ให้ดูมุมนู้น นี่ครับ โอ้โหมุมนู้นสวยมากเลย <laughs> ไม่ใช่ มุมนู้นอ่ะวันสุดท้ายเราถ่ายวันสุดท้าย
ภาพวาดหน้านะก็คือให้เราไปวาดหรือยังไง
ใช่ ไม่ใช่ให้เราไปถ่าย
ให้ไปแกล้งว่า
อ๋อก็นึกว่าให้เราไปวาดต่อเติมเขาก็ว่าเขาทำให้คนก่อนทำให้สวยมากไม่กล้าไปแต่ง
ใช่ไปแก้ประมาณนั้น
จะออกมาเหมือนหน้าเค้กนี่แหละ
เติมเลยมันก็ทำมาเป็นอย่างนี้แล้วเราไปแต่งเติม
แล้วเขาจะเปลี่ยนเนาะวันที่เราถ่ายวันสุดท้ายแล้ววันต่อมาเนี่ยวันหลังจากที่เราถ่ายเขาจะเปลี่ยนซึ่งวันที่เราลงอ่ะวันที่เราลงคลิปก็คือเขาเปลี่ยนเรียบร้อย
จะเป็นอะไรก็ต้องมาดูอีกทีนะครับ
ใช่ก็ต้องมาดูอีกทีก็ติดตามเพจ
อุ้ยเราสูญเสียแผ่นดินลงไปแล้วนะครับเพราะว่าเค้กแหว่ง
เออเราต้องกินทางนู้นบ้างด้วย
สูญเสียแผ่นดินเมืองทิพย์
บินเมืองไทยไปเมืองทิพย์
โดยสายการบินจ๊อกจ๊อกแอร์ไลน์
ฟิวชั่น
ฟิวชั่น
สายการบินจ๊อกจ๊อกแอร์ไลน์แจกอะไรบ้างคะแจกยำค่ะ
ช็อกโกแลตเปรี้ยว
โอเคงั้นเดี๋ยวขอไปรับประทานต่อให้เสร็จก่อนแล้วกันนะครับท่านผู้ชมบาย
ได้เลยครับผมประมาณนี้ โอเคนะครับผมหลังจากที่เราได้รีวิวอะไรหลายๆอย่างนะครับซึ่งรีวิวในฉบับ Denland นะครับอาจจะมีแบบงงๆบ้าง แต่ว่าเราก็
ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาร้านนี้
ใช่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่มาร้านนี้แล้วเรามาด้วยความสดและ
ก็คือ insert วันก่อนก็คือมาวันนี้เลย
อ่ะโอเคนะครับหลังจากนี้ EP ต่อไปอาจจะมีอะไรที่แบบน่าสนใจ หลายๆอย่างนะครับแต่จะเป็นตอนอะไรนั้น ติดตามชมในตอนหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย